สวัสดีครับ สำหรับผู้เรียนรู้ในส่วนของกฎหมาย วิชากฎหมายอาญานะครับภาคทั่วไปสำหรับวันนี้เรามา พูดกันถึงในเรื่อง หน่วยการเรียนรู้ที่สามนะครับหน่วยการเรียนรู้ที่สามนี้มีอยู่สองเรื่องที่เราจะต้องทำการศึกษา นะครับก็คือเหตุยกเว้นโทษกับเหตุลดหย่อนโทษให้กับผู้กระทำความผิด นะครับ เหตุยกเว้นโทษตามบทบัญญัติของประมวลกฎหมายอาญา นะครับ ก็มีอยู่เก้าเหตุนะครับ อันที่หนึ่ง ในส่วนของ การกระทำความผิดของคนวิกลจริต ตามบทบัญญัติ แห่งประมวลกฎหมายอาญามาตราหกสิบห้า สองการกระทำความผิดของ คนที่มึนเมานะครับตามมาตราหกสิบหก สาม การกระทำความผิดด้วยความจำเป็น นะครับของมาตราหกสิบเจ็ดแห่งประมวลกฎหมายอาญา นะครับสี่การกระทำความผิดของเด็กที่มีอายุไม่เกินสิบปี ตามบทบัญญัติมาตราเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ นะครับ ห้า การกระทำความผิดแต่เป็นการกระทำตามคำสั่งของเจ้าพนักงานตามมาตราเจ็ดสิบ หกการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพย์นะครับระหว่างสามีภรรยา ตามบทบัญญัติ มาตราเจ็ดสิบเอ็ดวรรคแรกแห่งประมวลกฎหมายอาญา เจ็ดการพยายามนะครับกระทำความผิด แต่ ผู้กระทำกลับใจยับยั้งซะเองตามบทบัญญัติมาตราแปดสิบสองแห่งประมวลกฎหมายอาญา นะครับแปด การพยายามทำแท้งนะครับตามมาตราสามศูนย์หนึ่งว่าสามร้อยหนึ่งนะครับเก้า การพยายามกระทำความผิดในส่วนของความผิดละหุโทษนะครับนี่คือเก้ามูลฐานความผิดนะครับที่ ประมวลกฎหมายอาญานะครับได้ บัญญัติ ให้มีเหตุยกเว้นโทษหมายความว่า แม้ผู้กระทำจะกระทำแล้วและเป็นความผิดแล้วตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายอาญาฐานใดฐานหนึ่งแต่ ผู้กระทำเหล่านี้จะได้รับการยกเว้นโทษหมายความว่าไม่ต้องรับโทษตามที่กฎหมายบัญญัติ นะครับ ในกรณีของผู้กระทำ ที่มีอาการวิกลจริตนะครับตามความหมายใน บทบัญญัติมาตรา หกสิบห้า แห่งประมวลกฎหมายอาญานะครับ ก็มีหลักๆอยู่ว่าหนึ่งผู้กระทำนั้นจะต้องไม่รู้สภาพ ของการกระทำของตัวเองว่ากำลังทำอะไรอยู่นะครับสองไม่สามารถที่จะบังคับมันได้ไม่รู้ผิดรู้ชอบว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่นั้นมันเป็นความผิด กฎหมายหรือว่าผิดต่อศีลธรรมอันดีของประชาชนนะครับ และที่สำคัญก็คือเขาไม่สามารถบังคับตนเองได้มีความหลงผิดนะครับนี่คือหลักของผู้กระทำนะครับ ความผิดแต่กระทำในขณะที่เขามีอาการวิกลจริต นะครับ ทีนี้เราไปดูในส่วนของผู้กระทำที่กระทำความผิดไปโดยมีอาการมึนเมา นะครับ เขามีอาการมึนเมาแล้วไปกระทำความผิด เขาจะได้รับการยกเว้นโทษหรือไม่ ก็ต้องมีหลักเหมือนกันนะครับตามบทบัญญัติแห่งมาตรา หกสิบหก แห่งประมวลกฎหมายอาญาหมายความว่าถ้าหากว่าเป็นความมึนเมาสุราเหล้ายาปลาปิ้ง นะครับ อย่างนี้ หลักก็คือไม่สามารถที่จะนำมาแก้ตัวได้ว่ากระทำความผิดไปเพราะอาการมึนเมาหรือว่ามีความมึนเมาแต่อย่างใดนะครับแต่มีข้อแม้ว่าบุคคลผู้กระทำเหล่านี้ นะครับ ถ้าหากว่าเขาได้ดื่มสุรายาเมาไปโดยที่เขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาดื่มไปนั้นมันจะทำให้มีอาการมึนเมา แล้วก็ขาดสติไม่สามารถยับยั้งตัวเองได้ ถ้าอาการมันเกิดขึ้นนะครับในกรณีอย่างนี้ถ้าเขาเสพเขาดื่มเขากิน โดยที่เขาไม่รู้ว่าสิ่งนั้นมันมึนมันเมานะครับเขาก็จะได้รับการยกเว้นโทษไป แต่ แต่ถ้าหากว่ารู้อยู่แล้วแล้วยังไปดื่มไปกินอีกอย่างนี้ จะนำมาเป็นข้อแก้ตัว ตามบทบัญญัติของมาตรา หกสิบหก ไม่ได้นะครับ <coughs> อย่างเช่นเขารู้ว่าเขาพอดื่มสุราเมื่อไหร่เขาจะเป็นคนที่ร่างกายอ่อน ระโหยโรยราไม่สามารถที่จะขับรถขับเรือได้แล้วก็ยังไปดื่มไปกินอีกแล้วก็มาขับรถเป็นเหตุให้รถชนคนอื่นชนผู้อื่นชนรถคันอื่นอะไรก็แล้วแต่ บุคคลผู้นี้ก็จะต้องรับผิดนะครับรับผิดนะฐานประมาทนะครับประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับหรือว่า ได้รับบาดเจ็บ เป็นอันตรายแก่ ร่างกายก็แล้วแต่แล้วแต่กรณีนะครับ <coughs> ตัวอย่างเช่นนะครับ นายดำนะครับนายดำมีอาการเมาสุราแล้วยิงปืนใช้อาวุธปืนนะครับยิงเข้าไปในฝูงชนโดยที่นายดำไม่มีความประสงค์ ว่า จะให้กระสุนปืนนั้นไปถูกผู้หนึ่งผู้ใดในกลุ่มคนที่อยู่กันเป็นกลุ่มนั้น นะครับนายดำไม่มีความประสงค์จะให้ถูกใคร แต่กระสุนไปถูกคนหนึ่งคนใดผู้หนึ่งผู้ใดที่อยู่ในกลุ่มคนนั้นการกระทำของนายดำเป็นการกระทำโดยย่อมเล็งเห็นผลนะครับ ย่อมเล็งเห็นผลถ้าหากว่ามีความตายเกิดขึ้นบาดเจ็บสาหัสบาดเจ็บเป็นอันตรายแก่กายหรือจิตใจนายดำก็จะต้องรับผิดเป็นส่วนๆไปว่าเขาจะต้องรับผิดถ้าตายก็รับผิดฐานฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาย่อมเล็งเห็นผล ถ้าหากว่าได้รับบาดเจ็บสาหัสก็เป็นพยายามฆ่านะครับเพราะว่าการใช้อาวุธปืนยิงในกลุ่มคนเท่ากับนายดำมีเจตนาฆ่าอยู่แล้วแต่เป็นเจตนา เจตนาฆ่าในลักษณะของ ย่อมเล็งเห็นผล นะครับ นี่คือเหตุยกเว้นโทษอันที่สามนะครับทีนี้เราไปดูเหตุยกเว้นโทษ อีกอันหนึ่งนะครับที่กฎหมายเรียกว่าเป็นการกระทำด้วยความจำเป็นตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายอาญามาตรา หกสิบเจ็ด นะครับในบทบัญญัติของมาตรา หกสิบเจ็ด นี้นะครับ มี เหตุที่ต้องจำต้องกระทำอยู่นะครับ สองกรณีในส่วนของเหตุยกเว้นโทษนะครับตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายอาญานะครับในหัวข้อที่สามก็คือเป็นการกระทำด้วยความจำเป็น นะครับหมายความว่าผู้กระทำก็ไม่ได้มีความตั้งใจที่จะกระทำแต่เขาเขากระทำไปเพราะว่ามีเหตุจำเป็นบางประการนะครับตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายอาญามาตรา หกสิบเจ็ด นะครับ ได้พูดถึงเกี่ยวกับการกระทำความผิดด้วยความจำเป็นไว้ว่า ผู้ใดกระทำความผิดด้วยความจำเป็นเพราะว่าหนึ่งอยู่ในที่บังคับหรือภายใต้อำนาจซึ่งไม่สามารถหลีกเลี่ยงหรือขัดขืนได้นะครับสอง เขากระทำเพราะเพื่อให้ตนเองหรือผู้อื่นพ้นจากพยันตรายที่ใกล้จะถึง และพยันตรายนั้นก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ และพยันตรายนั้นจะต้องไม่ได้เกิดจากการกระทำของคนผู้นั้น นะครับก็หมายความว่ามาตรา หกสิบเจ็ด นี้นะครับเป็นบทบัญญัติที่มีความต่างจากมาตรา หกสิบแปด ที่เราได้พูดถึงกันมาในหน่วยการเรียนรู้ที่สองก็คือเรื่องป้องกัน มาตรา หกสิบแปด เรื่องป้องกันนั้นผู้ใดจำต้องกระทำการใดเพื่อป้องกันสิทธิในชีวิตทรัพย์สินร่างกายของเขา เขาสามารถทำได้เลยโดยที่จะไม่ต้องหลบเลี่ยงหลีกเลี่ยงก่อน นะครับสามารถที่จะป้องกันสิทธิ์ได้เลยแต่ในส่วนของมาตรา หกสิบเจ็ด นี้เราจะเห็นว่าตัวบทกฎหมายก็ได้ระบุไว้ชัดเจนว่าผู้กระทำจะต้องหลีกเลี่ยงก่อนถ้าหนีไม่ได้หลีกเลี่ยงไม่ได้จึงจะกระทำในสิ่งที่เขากระทำนะครับและก็จะต้องเลือกวิธีที่ให้มันได้รับผลน้อยที่สุดเบาบางที่สุดนะครับอย่างเช่น นายดำใช้อาวุธปืนบังคับให้นายแดงนะครับใช้อาวุธมีดแทงนายขาวหรือว่าใช้ไม้ตีนายขาวนะครับอย่างนี้ถ้าหากว่านายแดงเขาเลือกได้อยู่แล้วว่าจะใช้มีดหรือว่าจะใช้ไม้ตีนายขาวเขาต้องเลือกวิธีที่เบาที่สุด นะครับก็คือมีดกับไม้ต้องเลือกที่จะใช้ไม้ตีแต่ถ้าหากว่านายแดงไปเลือกใช้อาวุธมีดแทงนายขาวอย่างนี้นะครับก็อาจจะเป็นการกระทำด้วยความจำเป็นนะครับแต่มันเกินกว่าเหตุนะครับเกินกว่าเหตุไปนะครับบอกแล้วว่าหนึ่งด้วยความจำเป็นเนี่ยต้องหนีก่อนหนีไม่ได้จึงจำเป็นต้องกระทำกระทำแล้วจะต้องกระทำโดยโดยเลือกวิธีการที่เบาที่สุดนะครับที่เบาที่สุด ตัวอย่างที่ ดังๆนะครับก็อย่างเช่นนายดำนะครับเป็นผู้ร้ายแล้วก็หนีขึ้นไปบนแท็กซี่ซึ่งมีนายแดงเป็นคนขับแล้วก็ใช้อาวุธปืนจี้บังคับให้นายแดงขับรถให้เร็วแล้วก็ไม่ต้องเปิดไฟ นะครับฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจรนะครับแม้แต่ใน ในขณะที่ฝูงชนกำลังเดินข้ามถนนก็ขับด้วยความเร็วอย่างนี้ถ้าหากว่ารถที่นายแดงขับไปเกิดชนเกิดอุบัติเหตุกับผู้หนึ่งผู้ใดนะครับนายแดงก็ได้รับการยกเว้นโทษโดยผลเพราะว่าเขา จำเป็นต้องขับรถในลักษณะความเร็วแบบนั้น จำเป็นต้องประมาทเพราะว่าเขาอยู่ใน ภายใต้อำนาจบังคับไม่สามารถหลีกเลี่ยงหรือขัดขืนได้เลยเพราะว่านายดำใช้อาวุธปืนข่มขู่นายแดงนะครับทีนี้การกระทำความผิดด้วยความจำเป็นนะครับเราอาจจะกระทำความผิดด้วยความจำเป็นโดยเราไปช่วยบุคคลผู้ที่ก่อเหตุกระทำความผิดก็ถือว่า เราช่วยเขา ให้พ้นจากพยันตราย เราก็ได้รับการยกเว้นโทษตามบทบัญญัติแห่งมาตรา หกสิบเก้า ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นการกระทำด้วยความจำเป็นจำเป็นที่ต้องกระทำนะครับแต่ในกรณีที่สมัครใจทะเลาะวิวาทกันฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดจะไปอ้างว่าได้รับประโยชน์จากบทบัญญัติแห่งมาตรา หกสิบเจ็ด การกระทำความผิดด้วยความจำเป็นไม่ได้นะครับนี่คือนะครับนี่คือช่วงที่หนึ่งของเหตุยกเว้นโทษตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายอาญานะครับทีนี้ให้ผู้เรียนนะครับไปศึกษาเอกสารที่เรามีให้นะครับศึกษาเพิ่มเติมในส่วนของรายละเอียดนิดนึงแล้วก็ตัวอย่างต่างๆนะครับซึ่งมีมากมายนะครับแล้วพบกันนะครับในช่วงที่สองครับ